อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสวัสดีครับ อยู่กับกระผมโกแจ็คในรายการตำนานเกจิ วันนี้จะกล่าวถึง ประวัติและปฏิปทาของ พระครูประสิทธิ์สารคุณ หลวงพ่อพิณ อินทสาโร วัดอุบลวรรณาราม ตำบลศรีสุราษฎร์ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี หลวงพ่อพิณ นามเดิมชื่อพิณ อิ่มสำราญ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ตรงกับวันอาทิตย์ แรมหนึ่งค่ำ เดือนสาม ปีฉลู ที่บ้านคลองใหม่ ตำบลคลองใหม่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม บิดาชื่อนายหลง และมารดาชื่อนางพริ้ม อิ่มสำราญ โดยท่านเป็นบุตรคนที่ห้า ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด สิบ คน พื้นฐานทางครอบครัว มีอาชีพรับจ้างทั่วไป ในเยาว์วัย บิดาได้นำท่านไปฝากให้เป็นศิษย์วัดบางช้างเหนือ ตำบลคลองใหม่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เพื่อจะได้ศึกษาเล่าเรียน ต่อมาได้ไปอาศัยอยู่กับทนายสมบูรณ์ ซึ่งสนิทสนมคุ้นเคยกับบิดาของท่าน เพื่อเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เรียนกระทั่งถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สอง โยมบิดาก็ถึงแก่กรรม จึงต้องออกมาช่วยมารดา ประกอบการงานเพื่อเลี้ยงชีพ ลูกมาถึงการมีอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี ในวันที่ สิบ เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ได้เข้ารับการอุปสมบท ณ พัทธสีมา วัดบางช้างเหนือ โดยมีพระประหลัดสุขใจ ธรรมสาโรวัดเชิงเลน ตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวินัยธร ใหญ่ กิตติธโร วัดบางช้างใต้ ตำบลบางช้าง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และหลวงพ่อแหวน วัดบางช้างเหนือ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับนามฉายาทางธรรมว่า อินทสาโร หมายถึง ผู้เคลื่อนไปงดงามดุจพระอินทร์ หลังจากบวชเป็นพระภิกษุแล้ว หลวงพ่อพิณ ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดบางช้างเหนือ กับหลวงพ่อแหวน ผู้เป็นพระอนุสาวนาจารย์ของท่าน ต่อจากนั้นได้เดินทางเข้ามาศึกษาพระปริยัติธรรม ทั้งแผนกนักธรรมและบาลี ที่วัดทองนพคุณ แขวงคลองสาน เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร ท่านได้เรียนจนมีความรู้ สามารถสอบผ่านนักธรรมเอก และได้เป็นมหาปริญญาห้าประโยค จากนั้นก็สนใจทางการเป็นนักเทศน์ จึงได้เรียนทางด้านการแสดงพระธรรมเทศนา พร้อมทั้งเรียนวิชาโหราศาสตร์ และพุทธาคม จนมีความรู้ ความชำนาญเป็นอย่างดี โดยความที่เป็นมหาปริญญา ท่านจึงได้ช่วยกิจการพระศาสนา โดยเป็นครูสอนพระปริยัติธรรม ทั้งแผนกธรรมและบาลี ที่สำนักเรียนวัดทองนพคุณนี้เอง การผ่านไป จึงได้ไปสอนที่วัดท่าล้อ ตำบลท่าล้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วัดอมรญาติสมาคม ตำบลท่านัด อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี วัดปราสาทสิทธิ์ ตำบลปราสาทสิทธิ์ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี และวัดอุบลวรรณารามอีกด้วย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้งที่หลวงพ่อพิณ อินทสาโร ได้มาพำนักอยู่ที่วัดปราสาทสิทธิ์นั้น ท่านเห็นว่าที่นี่ขาดแคลนโรงเรียนแก่เด็กๆ จึงได้ปรึกษากับพระครูล้อม พรหมสาโร เจ้าอาวาสวัดปราสาทสิทธิ์ในขณะนั้น และต่อมาได้สร้างโรงเรียนชุมชนวัดปราสาทสิทธิ์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และได้ทำการฉลองโรงเรียนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ล่วงมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดอุบลวรรณารามว่างลง ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันมานิมนต์หลวงพ่อพิณไปเป็นเจ้าอาวาส หลังจากได้ดำรงตำแหน่งสมภารวัดอุบลวรรณารามแล้ว ท่านก็ได้พัฒนาเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองอย่างสุดความสามารถ ในสมัยนั้นชาวอำเภอดำเนินสะดวก นอกจากจะรู้จักหลวงพ่อพิณ อินทสโร ในนามพระนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงแล้ว ยังต่างล่ำลือถึงกิตติศัพท์กิตติคุณ ของท่านทางด้านพุทธาคมไสยเวทอีกด้วย เพราะท่านเคยได้กราบขอเรียนวิชากับหลวงพ่อคงธรรมโชโตวัดบางกะพ้อม อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งในงานพุทธาภิเษกต่างๆ หลวงพ่อพิณมักจะได้รับการอาราธนาให้ไปร่วมปลุกเสกอยู่เสมอ ใครมีเรื่องเดือดร้อนหรือมีทุกข์ มาขอให้ช่วยเหลือ ท่านจะเมตตาสงเคราะห์ ช่วยเหลือทุกรายไป โดยเหตุนี้เองหลวงพ่อพิณจึงเป็นที่เคารพนับถือของศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปอย่างมาก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็น พระครูสัญญบัตรที่ พระครูประสิทธิ์สารคุณ พระครูประสิทธิ์สารคุณ วัดอุบลวรรณาราม เริ่มอาพาธด้วยโรคชรา จนกระทั่งถึงแก่มรณภาพอย่างสงบ ในวันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปี พรรษาที่ ห้าสิบห้า ด้านวัตถุมงคล เหรียญ และพระเครื่องล้วนมีประสบการณ์แคล้วคลาด ส่งผลให้ได้รับความนิยมสูง อาทิ เหรียญหล่อชินราช พิมพ์หลวงพ่อวัดบ้านแหลม ส่วนเหรียญปั๊มที่โด่งดัง คือเหรียญมหาปราบ ถือเป็นเหรียญรุ่นแรก สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปไข่ ไม่มีหู จัดสร้างโดยเนื้อโลหะทองแดงเพียงชนิดเดียวเท่านั้น จำนวนการสร้างไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ ด้านหน้าเป็นรูปหนุมานเชิญธง มีอักขระยันต์ต่างๆ ด้านหลังเป็นรูปยันต์ ไม่มีอักขระภาษาไทย สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ